คุยกับน้องเจนนี่บ่นะ ฮะ หยอกน้องบ่นะ จ๊ะเอ๋ดูฮะ ใส่นี่ นี่ นี่เด้ ฮะเด้นะ คันกระดอบกระดอบอยู่น่ะ หยอกน้องก็เป็น
เจ้าหัวน้องเลย
เอา เอา เอาไปสิกบไว้ บ่อยากกับเห็นน้องตัว
เจ้ากิ้งก่ากิ้งกือ
อ่ะ นี่ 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 โอ้ เออ นี่วางลง นี่วางลง นี่ เจน ฮ้อง ฮ้องดู ฮ้องน้องดู เออ thank you โอ้ย แม่จอย thank you จอย <laughs> เออ thank you อ่ะ thank you ดู thank you เบิ่งอาสิก้นให้นี่ นี่ นี่ โอ้ย คุยกับน้องนี่ คุยกับน้องนี่ เด้ น้อง น้องกระดอบกระดอบอยู่นะ thank you โอ้ย โอ้ย ขี้เดียดเด้พวกนี้ จ้าเอก่อน จ้าเอน้องก่อน ผู้น้องใส่ชุดลายตายคาหัว ใช้น้องนะ ใช้น้องนะ ฮะ น้องเจนนี่ โอ้ นี่เด้ นั่งของมอกอยู่น่ะ มีหยังอะนะ มาทุที่หยังนะ หนะน้อง ฮ้องดู ฮ้องเจนนี่ดู ฮ้องเจนนี่ดู เจนเอ้ย ย่านหยัง อุ้ย น้อง น้อง ฮันเด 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 เห็นดอก เห็นดอก เอ้า อย่าเฮ็ด จ๊ะเอน้องดู จ๊ะเอน้องดู อีหล่าจ๊ะเอน้องดู แน่น้อง หยัง เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง เจนเอ้ย เจน คุยเลยวาดนะเจนเอ้ย เจนนี่ เออ เออ เจน น้องเจน อาจจะเฮ็ด น้องเจนนี่ น้องเจนนี่ เจนเอ้ย อ่ะ จุ๊บ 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 จุ๊บน้องเจนเนาะนี่ อุ้ย
บ่เจ็บเจือน่ะลูก ไปเสียนั่นน่ะ
น้องย่านนะฮะ
น้องย่านตัวนั้น
โตละคู่น้องแท้ ว่า
น้องย่านนะ
เออ นี่ฮ้องดู ฮ้องดู ฮ้องดู ฮ้องน้องดู เจนเอ้ย เจน เว้านำเอื้อยนี่กว่า น้องเจน เจนนี่ น้องหล่า เออ เออ บอกน้องเจนนี่ว่ากบฮ้องบ่ หืม
เฮ้ย น้องเจนนี่เนี่ย เบิ่งขึ้นแล้ว
เอ้า น้องได้สิฮู้ภาษานะ
ว่าจะเชื่อนะ
เว้าภาษาหยังกับน้อง เอ้า มีไม่อีกวะนี่
มา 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 มา
มีฮอด thank you ພຸ້ນໃດ ເອີ ມີຮອດ no <laughs> no ກັບ thank you ແຫຼະ. ຫາ ເຫັນບໍ່ນ້ອງ ຈ໊ະເອດູ ເຈນເອີຍນ້ອງ ເຈນນີ້ ເອີ ຮ້ອງດູ ຮ້ອງດູ ເອົາ ເອົາ ເອົາ
ໂທລະສັບອາແຕກນະ.
ໄປຕີນະ. ເອີ ໄອ້ນ້ອງຫັນໜ້ານີ້ ເອົ້າ ເອີ ຈ໊ະເອຫະ ຈ໊ະເອ ຫະ ເດ້ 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 ເອີຍ ເນຍ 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 ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ.
ເອົາບໍ່ນ້ອງນີ້ວາດ.
ເອົາບໍ່ ເອົາບໍ່ນ້ອງນີ້ ເອົາບໍ່ນ້ອງ
ນີ້ເດີ.
ບໍ່ເຮັດນີ້ ນີ້ ນີ້ ເອົາບໍ່ນ້ອງນີ້ ເອົາບໍ່ນ້ອງນີ້ ເອົາໄໝ ເອົາໄໝ? ຢ້ານໃຜ? ຢ້ານໃຜ? ຢ້ານຫຍັງນີ້ນະ ນີ້ບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງເລີຍ. ຢ້ານນີ້ເດ້ ບໍ່ນີ້ ພຸ້ນ ຫານ້ອງເວົ້ານຳເລີຍ ຈະຮູ້ບໍ່ພາສານ້ອງບັດນີ້? ຢ່າຕີ ຢ່າຕີ ໂທລະສັບອາໄດ້ແຕກນະ ບໍ່ໄດ້ແມ່ນໜ້ານີ້ເດ້ຫະ. Thank you ໃຊ່ ໃຊ່ນ້ອງນະ ໃຊ່ນ້ອງ ຢ່າຕີນ້ອງ ນ້ອງຊິເຈັບນະ. No No.
ວາດ ວາດ
ວາດ ວາດ ວາດ ຮະ ວ້າຍ ອະໄລນະ? ໂອ້ ໂອ້
ອະໄລນີ້?
ນ້ອງໃສ່ຫຍັງລູກນະ? ນ້ອງໃສ່ຫຍັງອະ? ຢ້ານເດ້.
ມັນຄືຕົວອະໄລນີ້?
ເວົ້າດູ ຢ້ານເດ້ເນາະ. ໂອ້ຍ ເພິ່ນຫົວອັດປາກຫັ້ນນະ. ໃຊ່ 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 ຢ້ານເດ້ ຢ້ານແຮງບໍ່? ຫື ຢ້ານແຮງບໍ່? ມື້ນີ້ແນ່ໆ ເຈນນີ້ຄຸຍໂທລະສັບນະ. ເຈນນີ້ ໂອ້ຍ ຢ້ານກະຢ້ານລື່ນເດ້. ຫັ້ນ
ໂອເຄ ໂອເຄ ບາຍບາຍ.
ຫັ້ນ ບາຍບາຍໄວ້ ບາຍບາຍໄວ້ ໄວ້ ໃຊ້ບາຍບາຍກ່ອນ ບາຍບາຍ ມາເອົາເງິນກ່ອນ.
ບາຍບາຍ
ບາຍກ່ອນ ບາຍບາຍ
ບາຍບາຍເອີຍລູກ
ບາຍບາຍກ່ອນລູກ ບາຍຊິ ບາຍຊິ. ເອົາ ເອົາເງິນວາງປະໄດ້ຫະ. ເອີ ວ່າບາຍແລ້ວໄດ້ໄໝ?
ບາຍບາຍເດີ.
ຫາແຄ່ນີ້ເດີ ວ່າບາຍບາຍກ່ອນ. ເອົາ ໄປກວບໜ້າລາວໄວ້ບັດນີ້. ນັ້ນ ລາວໄປປະແລ້ວ ມີສະໝ້ອຍ. ນັ້ນ ໄປອີ່ຫຼີ ວາງເດ້ ນ້ອງເຈນໄປແລ້ວ.
ເຈນໄປແລ້ວ.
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 ເຈນວາງແລ້ວ. ແນບເລັດແນ່ นู่ນນີ້ນັ້ນ ພີ່ນ້ອງ ວາງແລ້ວ.
บังแล้ว
บ้างแล้ว
นี่ไปแล้ว
นี่ไปแล้ว นี่ไปนอนแล้ว
นี่แล้ว
วางแล้วหั่นน่ะ วางแล้ว วางแล้ว
นอนแล้วโอ้ย
พ่อบัดนี้ ผู้เอาน้องมานอน ผู้เอาน้องมานอนได้บัดนี้ เอาน้องมานอน อย่าเฮ็ดเด้อ อย่าโทรออกหาเพิ่นเด้อ เพิ่นให้ได้ฮะ อุ้ย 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 เฮ็ดไผนี่ อุ้ย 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 ยัด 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 อุ้ย เอาน้องมานอน เอาน้องมานอน เอาน้องมานอนลูก ฮะ เสียงหยังนะ เสียงหยังคลึงคลึงคางนะ ไผเคาะกระโปะกระป๋อง อ่ะ อ่ะ นอน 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 อ่ะ น้องขี่หลัง น้องขี่หลัง น้องขี่หลังวาดได้นี่ ไอ้ อ่ะ อ่ะ ไม่จอยใส่นมให้บ่ ไม่จอยใส่นมให้บ่ลูก หืม ใช่ไหมบ่นมนี่ หืม เบิ่ง เสียงหยังฮะ เสียงรถไผน่ะ ฮะ เสียงรถดุดเด้ รถดุดดุดหน้าไผวะ รถดุดดุดหน้าไผวะ เอฟ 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 หืม ใช่ลูก รถไถ รถดุด รถไถ เสียงกรุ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 ง ฮะ เสียงกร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 งว่ะ ฮะ บึ้นบึ้นว่ะ ฮะ เสียงบึ้นบึ้นบึ้นมาแต่ไสนี่ เออ เอาน้องนอนก็เด้อ น้องนอนกินแม่มก็เด้อ
จะกินแม่มเด้อ
น้องนอนกินแม่มเด้อ น้องนอนกินแม่มเด้อ แย่งเอื้อยกินเด้อ แย่งเอื้อยวาดกินเด้อ แม่มเด้อ เอื้อยวาดนอนจ้ะ เอ้ย โอ้ย ตู้ลงอีกนี่ เอื้อยนอนแล้วบัดนี้ นอนแล้วเด้อ เอื้อยวาดนอนแล้วเด้อ
กินมาลูก
เอื้อยวาดนอนแล้วเด้อ เอ้ย นี่ โอ้ย คนงามนี่ คนงามอาเด้อ อา อือเด้อ อือเด้อ ตีดากบ่ ตีดาก ตีดากน้อยนี่ มาสิตีดากให้นี่ เอ้ย อ่ะ นอน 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 สิเกาก้นให้นี่ <laughs> จังเด้อ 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 หลานอานี่ บ่ สารภาคปง คนงามเด้ งามดอกเด้ ตกกับถึง งามดอกนี่จอกกำสังนี่ งามดอกกะลีได้นี่ คือยิ้มงามแท้ เออ คือยิ้มงามแท้ลูกไผนี่ ลูกปลาปลายังปลาปลายังนี่
ไปแล้ว
ปลาไปใช้
ไปแล้ว
อ๋อนี่ไปแล้วนี่ไปนอนแล้ว แม่นบ่ลูก เฮ้ยโคตรเก่ง กินเอาอีกบ่นมนี่ เอาอีกบ่ลูก เอาอีกบ่ เอาอีกไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหม เอาอีกไหม อีกไหมอีกไหม
บ่เดี๋ยว
บ่เดี๋ยวเอาอีกบ่
ไอ้อี
ให้ไผใส่ให้
ไอ้อี
ให้ไผใส่ให้ แม่จอยบ่หรืออา ฮะ ให้ไผใส่ให้นี่ ให้แม่จอยบ่ใส่ให้ เอาไปให้แม่จอยใส่ให้แวะ ใส่แม่จอยไว้ ใช่แม่จอยคนใดแม่จอยนะ
มาใส่มานอนเริ่มเด้อ น้อยเชื่อบ่ายชงไงนี่กินนมหมดหลายเต้าเลยนี่
น่ะ อะทำไมไม่นอน อะทำไมไม่นอน ฮะ อะเจ๊ทำไมไม่นอน อะเจ๊ อะนั่น กินก่อน กินเด้อ ชิมบ้างเนี่ย อาชิมเนี่ย อาชิมเนี่ย ชิมได้บ่ บ่ให้กินบ่ ไปนอนอยู่ห้องหรือนอนอยู่นี่ หื
นอนนอนสันสันน่ะนอนได้
นอนนอนนอน รีดักให้ กินเนาะ กินนะหลอน นอนเด้อนอนเด้อ หนึ่ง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  สาวคนตายาวเอ้ย เออนอนลูกนอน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  นอนนอนเสียงกระป๋องยังกลงกลงกลง เสียงยังเฮ้ย คือเสียงแบบว่าล่าง อ่างล่างเอิงเนาะ คือขูดกวดกวด แป้งมันล่างของน้ำไม่แมนเนาะ บ่ ไปไปไป นอนนอนบัดนี้ ไปแล้วเด้อ บ๊ายบายเด้อ ไปลงเด้อ น้องสินอนเลยเด้อ อ้า จอยลงใน บ๊ายบายนะจอย
นอนไหมคะ นอนไหมคะ
น้องสินอนเลยเด้อ บ๊ายบายเถอะนะ เอ้ย สร้างเลยอันนี้ มาเลย